สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan พ้อกันอัน อยู่สวนบ้านสวนเนาะค่ะเนาะสวนยาง อากาศสดชื่นขนาดค่ะมา อากาศสดชื่นก็กาแฟอุ่นๆเนาะค่ะเนาะนั่งจิบกาแฟนำเอ้ย Tutaphafan นะจ๊ะเด้อ เพื่อนๆกันทุกบ้านทุกครอบครัวมีความสุขกันหมดแม่นบ่ค่ะ อันนอนหลับดีอยู่บ่เมื่อคืนนี้ ทางพี่อากาศก็ เย็นอยู่เด้อค่ะเมื่อวานนี้ตอนกลางคืน ตอนนี้ก็เป็นนั้น แดดกำลังเริ่มออกเนาะค่ะเนาะ ก็ อันบรรยากาศที่ว่าอบอุ่นว่างั้นเถอะปะ มีแฮงมีแฮงค่ะมาค่ะ บ่ต้องเว้าเยอะเนาะค่ะจิบกาแฟนำเอ้ยนะจ๊ะเด้อ บ้าเธอมันคือมีแฮงแท้ <coughs> ฟังเสียงไก่ขัน ธรรมชาติบ้านนาเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติบ้านนาธรรมชาติบ้านสวน มันก็เป็นธรรมชาติขนาดเด้อค่ะ ถ้าอยู่ในเมืองก็บ่ได้เห็นเนาะค่ะเนาะ มีแต่ตึกว่างั้นเถอะปะเว้นแต่เราน่ะไปสวนสาธารณะ หรือว่าคนที่มีบ้านที่มันมีเนื้อที่ปลูก ต้นมงต้นไม้ร่มรื่นว่างั้นเถอะปะ ในเมืองก็เป็นป่าคอนกรีตเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านนอกก็เป็นป่าธรรมชาติ ฟังเสียงไก่ขัน ฮ่า กาแฟชื่นใจเนาะค่ะเนาะของมื้อใหม่วันใหม่ เอาค่ะ เอ้ยก็สิบ่อัดยาวดอกค่ะเพราะว่ามันลงยาก เอ้ยอยู่นำป่าแล้วมัน เวลามันเกินนั้น อัดคลิปยาวๆแล้ว ลงยากยากค่ะ ก็เน็ตมันมีแต่ว่ามันเป็นบางช่วงที่ว่าเพิ่น ก็ลงได้บางช่วงก็ลงมันค้างกึ่งตึงอยู่เด้อค่ะ กาแฟมื้อใหม่วันใหม่นำกันเนาะค่ะเนาะ ไว้ Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ว่าเข้ามาอันนั่งจิบกาแฟนำเอ้ยนะจ๊ะเด้อ มาเม้าท์มอยกันได้สวัสดีกันเนาะค่ะเห็นหน้ากันทุกมื้อก็ยังดีแม่นบ่ ก็มีความสุขค่ะอันทำงานก็คืออันแฮปปี้เนาะค่ะเนาะผู้เหลืออยู่บ้านเป็นแม่บ้านก็แฮปปี้ว่างั้นเถอะปะ ค้าขายก็คืออันขายดีค่ะ ขายให้หมดเลย แล้วก็พ้อกันมื้อต่อไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ